สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะอยู่ที่ยุโรปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้วนะครับเราเลยจะมา Shopping กันนะครับผม Shopping กันที่ Constance ทาวน์นะครับผมเราลองมาดูครับผมว่าที่นี่เขามีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยถ้าใครอยู่สวิตอ่ะคนสวิตเขามาตรงเนี้ยใกล้แล้วของก็ถูกกว่าก็คลิปนี้ก็เผื่อคนสวิตด้วยแล้วกันว่าใครอยากจะมา Shopping ที่ Constance ซื้อของหรือวิตตองที่นี่ก็มีนะครับถ้ามีหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกัน ที่เมืองนี้เขาก็ ร้านเสื้อผ้า ครับเขาก็มาแขวนกันอยู่ข้างๆโอ้โหสีสันสดใส ราคาก็กลางๆ 14-15 ยูโรกับการเสื้อยืดผู้หญิง นะครับผมเดี๋ยววันนี้ตอนแรกเราจะไปห้างกันก่อน ไปดูในห้างของที่นี่ก่อนว่า มันมีอะไรบ้างในห้างแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ห้างลาโก้นะครับผมเป็นห้างที่ใหญ่และดีที่สุดใน Constance
เราพูดถึงว่าใหญ่ที่สุด ในเมืองทั้งหมดริมทะเลสาบค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลย
คิดว่านะในโซนเยอรมันนะอันนี้คือใหญ่สุดละ
H&M เชื่อไหมเชื่อไหมผมเนี่ยแม่ต้องขอถ่ายรูป เชื่อไหม
ถ่ายหน่อยสวย
<laughs> ว่าแล้วต้องขอถ่ายรูป วาย อันนี้เป็นพวกเครื่องสำอาง สนใจไหมสนใจจะเข้าไปดูไหมครับ สนใจจะเข้าไปดูไหมครับสาวๆเข้าไปดูก่อนได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนสักรอบหนึ่งว่าในห้างเนี่ยเขามีอะไรบ้างเนาะ แล้วค่อยกลับมากินติมตรงนี้เมื่อกี้เจอร้านติม ทำอะไรกันทำอะไรกันถ่ายรูปอีกแล้วโอ้โหแวะถ่ายรูปอย่างเดียว
50 เมตร
50 เมตร
20 รูปแล้ว
20 รูปแล้ว โอ้ยแถวนี้มีรถไหมครับร้านนี้ แล้วก็ระหว่างที่สาวๆเขาไปดูเสื้อผ้านะครับเราก็ได้ ไอศครีมชุดแรกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เขาไปดูกันนะครับผมเราก็กินต่อไป ครับ เอาอะไรครับ
ตัวสองเท่าไหร่
ครัวซองอันไหนอะ อันบนเนี่ยนะ เดี๋ยวถามก็ให้ว่าเท่าไหร่
อันนั้นแค่ซองกับตัวซองธรรมดา
ไปดูนะ
ใหญ่
ครัวซองอันนี้อยู่ที่1ชิ้น 2.5 เอาไหม เอาเปล่า เอาไหมครับ
วันดึก แล้วนู่นอ่ะ
แล้วร้านนู้นเท่าไหร่เราอันนี้ชิ้นนี้
ร้านนั้นเราเหมือนซื้อแบบ3 ยูโรว่า 3.1 3อะไรเงี้ยเราชิ้นเล็กกว่าอันนี้ชิ้นแป้ง
เหรอ ร้านนี้อร่อยไหม
ต้องลอง
อ่ะ
ลองไม่รู้
เดี๋ยวซื้อเป็นอันนี้แล้วกัน 2.6 ยูโร ตังมาแล้ว ได้แล้วของแม่เขา
จากต้องออกไปให้หมด ลด 70%
หมายถึง ทั้งหมด 70%
เออมันก็จะลด 70% ถ้าเจอป้ายเงี้ย alles muss raus
ถ้าอย่างเงี้ยคือราวนี้ 70%
ตัวเขาจะเคลียร์อะไรเงี้ยเออเนี่ยเราเงี้ย 70% 70%
อ๋อนั่น 70% 70% 70%
ภาพไม่อินไชน่าสักทีเอารู้เรื่อง
ฮะ เนี่ย 12 ยูโรป้าทรง
ไม่ได้
จัดเลย
แพงไปเราว่า
ซื้อไปใส่โชว์นกกระจอกที่บ้าน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แบรนด์ซาร่านะครับ แล้วเราก็เสียตังค์ไปให้กับแบรนด์นี้ไปแล้วไปประมาณ 30 กว่ายูโรนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้1ถุงสำหรับ ยี่ห้อ เอสปริ นะครับผมยี่ห้อนี้ ถุงนี้ราคา20 เซนต์ถ้าต้องการถุง
ถุงเล็กก็ 20
เล็กก็20
ถุงใหญ่ก็20ก็เลยบอกเขาว่าขอถุงใหญ่
เขาไม่มีถุงให้ต่อให้ซื้อเสื้อผ้าก็ไม่มีถุง
ก็เลยบอกเขาเอาถุงใหญ่สุดเลยค่ะ
<laughs> ก็เลยเลือกถุงนี้มาเพื่อจะไปใส่อย่างอื่นต่อ
ใช่เพื่อใส่อย่างอื่นต่อร้านอื่นต่อ
เยี่ยม ไป นะ จะซื้อน้ำหอม25 ยูโรให้ครับฉีดเท้า
เอาไว้เช็ดเท้าเท้าเหม็นมาก
ได้ครับผมไปซื้อได้เลยครับผม แล้วฉีดให้ดูเลย
เท้าบินมาร้านดียุโรปเลยนะ
ยี่ห้อไหนนะยี่ห้อไหนเอาไปฉีดเท้า25 ยูโร
แต่มันหอมจริง
ยี่ห้อนี้ลองแชมป์ ลองชองลองชองอ่านว่าลองแชมป์ ลองชองปารีสนะครับผมยี่ห้อนี้ลดราคาหรือเปล่าเข้าไปดูไหม เข้าไปดูไหม
มันมีหลายยี่ห้อเห็นเปล่า
อ๋อมีอะไรบ้างเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่น่าจะเป็นยี่ห้อฝรั่งเศส
อ่าฮะ
อือหือทอมมี่เควินคลาย อันนี้ไม่รู้จักเกสนี้ไมเคิลคอร์วาเลนติโน อันนี้ไม่รู้จัก
อืม อ่ะเขาเข้าไปดูกันแล้วป่ะ ซื้ออะไรครับ
ซื้อดูไม่มีตังค์
ซื้อดีครับผมตังค์เยอะแยะ นี่
มีตังค์เฉพาะของกิน
กินได้ซื้อได้ทุกอย่าง แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ของมาเพียบเลย นี่ นี่นี่นี่ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะกินอาหารที่ food court ก่อนเพราะว่าด้านนอกมันจะแพงกว่า แล้วเดี๋ยวจะออกไป Shopping ด้านนอกกันต่อนะครับ อ้าวนั่งที่นั่งนะครับ เลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัย เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อของกัน
ไม่เคยค่ะ มาถึงเคยมาถึงแค่ร้านขายอุปกรณ์กีฬา
อ่ะโอเค
เพิ่งเห็นราคาว่าเฮ้ยราคา
แล้วตอนนี้นะครับผมทั้งสองท่านก็ได้แล้ว อันนี้ครูแมวได้เป็นข้าวผัด มาถึง เยอรมันเรากินข้าวผัด เราอยากรู้ว่าข้าวผัดที่นี่มันต่างกับข้าวผัดที่เราผัดที่บ้านไหม ส่วนป้าทรงนี่
ต่างแน่นอนราคาค่ะ
พิซซ่า
แน่นอนล่ะค่ะ
พิซซ่า นี่พิซซ่าเปป่เปอโรนี่
นี
กับโค้กอันนี้
ตอนนี้
3.5 อันนี้2ยูโรก็ถูกนะ อันนี้ต้อง2.5 นะ
อืม
อันนี้กี่บาทครับข้าวผัดนะ
ไม่รู้อ่ะ
5.9
5.9
6 ยูโร
6 กิโลก็ประมาณสัก
โล
200
ไม่ถึง
100 กว่าบาท
30ถึง64 64 200 200
เออ เป็นไงบ้างครับ ครูแมว อร่อยไหม อร่อยฮะ อร่อยทำหน้าอร่อยหน่อยครับ
อร่อยอร่อยไปที่บ้าน
เป็นไงร้านนี้เปปเปอโรนี่
ไม่ได้
เชียร์ไหมเชียร์
ถ้ามันกรอบอย่างเงี้ย
เอ้ยซาลามี่ซาลามี่ซาลามี่
แต่แล้ว นี่จะสั่งทั้งถาดเลยเนี่ย
เออเพราะว่าทั้งถาดมันประมาณ8.9
เอ้ยแต่ถ้าถาดมันจะไม่ถาดใหญ่ขนาดนี้มันคงถาดกันเนี้ย
10 เหรอ
ถาดแบบที่กินในร้านปกติอะแต่ก็คือสำหรับหนึ่งคน
เออ ก็คุ้มอ่ะ
คุ้มเฮ้ยราคาถูกปกติแถวเนี้ยก็จะ10 ยูโร
โอเค
10 14
นี่
นี่เราทำคลิป Shopping หรือว่าเราทำคลิปของกินอีกแล้วเนี่ย
นี่
รวมเลยค่ะ
นี่ชง
เป็นดินก็จะเป็น
มันยังร้อนอยู่
สุดยอด โอ้โห
อร่อยไหม
ของแท้ๆ
ถ้าเกิดน้ำสั่งพิซซ่าแล้วกินไม่หมดแกช่วยปะ
ของ ได้ไปทางเลยพี่ก้าเดี๋ยวช่วย
โอเค
เพราะนี่มีริซอตโต้กับไอ้นี่ทะเลทะเลโปโล สองจาน แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่หน้าร้านเคบับแล้ว ครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะกินอะไรกันดีนะครับ หลังจากที่เรามาดูหน้าร้านเคบับแล้ว รู้สึกมันแน่นๆ กลับกินพาสต้าเหมือนเดิมดีกว่า ว้าว และตอนนี้นะครับผมเราก็ได้อาหารมาแล้ว
เห็นว่าราคาโอเคเลยอะราคาแบบศูนย์
เออ
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวสั่ง
อาหารอะ
นี่
นี่ใหม่
อันนี้พี่ว่าอร่อยแน่เลย
พวกหมา
โอ้หมาน่ากินมันใส่
รีซอตโต้โปโล
สีนี้เลย
โต้
เป็น หมูน่าจะเป็นหมู
ไก่ไก่หน้าตาไก่มาก
ไก่ คุณเหมือนตัว H
คุณคือ
น่าจะเป็นไก่อันนี้ก็โปโลเหมือนกันเป็นทะเลทะเลมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับผม
แปลว่าไก่แฮนเชียน บอยโย ใช่ ทะเลทะเลอ่ะหมายถึงไตยาเตเล่
ทะเลทะเลมันจะเป็นเส้นแบนไง
เส้นแบนไตยาเตเล่
ทะเลทะเล
ไตยาเตเล่
ทะเลทะเล
พวกทะเลทะเลอะไรวะกูเลย
แล้วร้านนี้เป็นอะไรครับ อาหารเยอรมัน
เป็นอาหารเยอรมันค่ะ
อันเนี้ยนี่ใช่ขาหมูเยอรมันปะ
Currywurst Brötchen Feuerbrötchen Wurst Wurst คือมันคือไส้กรอก Wurst คือไส้กรอกไอ้พวกนี้ก็
แล้วอย่างเงี้ย3.9นี่คือเขาจะหั่นอันเล็กๆให้เราเหรอ
Currywurst im Brötchen ก็คือจะเป็นไส้กรอกสีแดงแล้วอยู่ในขนมปัง อันนั้นคนเยอรมันก็กินใช่
โอ้อยากกินเนื้ออย่างเดียวได้ปะ
ถ้าเนื้ออย่างเดียวเหรอ มันต้องดูนะ
เพราะว่าถ้าเกิด
หมายถึงว่าเอาแต่ไส้กรอกอย่างเดียวเหรอมันก็จะราคาเดิมอยู่ดี
ใช่หรือไม่ ก็อย่างนี้อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ เพราะถ้าอันนู้นอะ อย่างราคาเนี้ย9 ยูโร อันนี้คือเป็นเซตเลยใช่ไหม จ่ายไปอ่ะ
เนี่ย Spätzle ก็คือที่เนี่ยอันเนี้ย Spätzle ที่พี่ดินกินกับ
แดเนียล
ดาเนียล โอ้โหนี่
มาแล้วอันนี้
อันนี้ชื่ออะไร
อาหารเยอรมันชื่อว่าอะไรไม่รู้
พี่ชมกินไม่หมดหรอกพี่
อันนี้ชื่อว่าอะไร
ชวายอะไรวะลืมละชวายบาเทน
ชวาชวาไม่รู้อะ ร้านนี้เขาใจดีแถมให้มาอีกครึ่งหนึ่ง นี่จริงๆมันนิดเดียว
อะไร
มันคือหมู
เขากินไม่หมดแน่
เป็นไง เหมือน ข้าวขาหมูหน้าบ้าน
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ด
ส่งค่ะ อย่างนี้แหละ
ไหนบอกมึงสั่งพาสต้า
กูบอกกูสั่งพิซซ่าเดียวก็โลกยังไม่ได้พูดภาษาสักคำ
อ่ะ คนนี้มาพิซซ่าเอาแล้วทีนี้มาพาสต้า
อืม
โอ้โหพิซซ่าแท้ๆ
ที่สุดเท่าที่ดินเคยกินอ่ะ
ก็สำหรับ ริซอตโต้ตั้งแต่มาอยู่ยุโรปเนี่ยครับ เยอรมันอิตาลี จริงๆแล้วชอบสไตล์แบบนี้มากมากที่สุดเลย มันกึ่งกับเป็นแบบ กึ่งไม่ original มากนะจริงๆแล้วนะความรู้สึกนะเพราะว่าที่จะกินที่อิตาลีมาส่งทั้งโรงแรมทั้งอะไรต่างๆเนี่ย มันอีกแบบหนึ่งมันก็อย่างนี้แหละแต่ว่ามันมีอะไรความแตกต่างอันนั้นอิตาลีแท้ๆแต่อันนี้มาที่เยอรมัน มันก็อีกแบบหนึ่งหรือว่าเป็นเพราะอินเดียทำวะ
ครัวเป็นอิตามันเป็นครัวเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อ่า
น่าจะเป็นอิตาเลียนแหละแต่ว่าเขาคงจะแบบว่า adapt ให้เยอรมันกินง่ายขึ้นเหมือนที่มันพอไปอยู่ต่างแดนต่างประเทศเขาก็ต้องปรับมันก็เลยทำให้แบบรสชาติอะไรต่างๆแล้วยิ่งอร่อยขึ้นแล้วมาดูนี่ ตาลิทาเล่เนี่ย ตาลิทาเล่เส้นเนี่ยถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะเส้นมันจะแบนแหละแต่มันจะเล็กกว่านี้
ใช่
แต่ที่นี่ดูนี่นึกว่าเส้นก๋วยจั๊บ เส้นใหญ่มากอ่ะแล้วรสชาติดี
อร่อย
ดีมากอร่อยมาก
เอากิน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 ทำนี่ไป
ได้ อืม
อืม ไป
อร่อย ริโต้ทำ อร่อย
โอเค
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ซื้อน้ำมาจาก DM นะครับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต3 ขวดราคา 2.4 ถูกกว่า ซื้อตามนี้นะครับผมไปซื้อตรงนี้ได้ข้างๆเดินไปนิดเดียว แล้วตอนนี้ครูแมวนะครับผมคุณย่าแมวก็สั่งเรามาซื้อไอติมที่ตรงนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1.20 ซึ่งถูกมากแต่ต้องดูรสชาติก่อนเป็นไงบ้าง มีหลายรสน่ากิน ลองชิมด้วยลองชิม
อ่าแยก
ชิมครับท่าน
เอ้ยบอกเอาวานิลา
อ้าวก็น้ำบอกเมื่อกี้
วานิลากับไอ้นี่
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไม่บอกช็อกโกแลตกับนี้ไม่เหรอ
ไม่เป็นไร วานิลากับชิปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลองชิม ลองชิมเลยเงียบ
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง โอ้สุดยอด ริซอตโต้ มาอิตาลีมาเยอรมัน เอาซะจุกเลย แล้วตอนนี้นะครับ พิซซ่าชิ้นนี้ต้องรับผิดชอบ มันขึ้นมาที่คอ ไม่รู้จะลงไปทางไหนครับผมเราจะส่งมันลงมาที่ท้องให้ได้ เป็นไงเป็นไงกูได้ยินว่าพาสต้าไม่ได้ยินว่าพิซซ่า เอา
รับผิดชอบแต่ละคนรับผิดชอบไป
นี่เราก็ช่วยเหมือนกันเนี่ย
ก็เรื่อง
จงเจริญ
กี่เดือนแล้ว
ไม่ไหว อยู่นี่เรียบร้อยแน่นอน อิตาลี no no
ใส่ปากเคี้ยว
no no อย่าอ้วกนะครับ อย่าอ้วก
ไม่ได้กลัวอ้วนอะไรเลยกลัวอ้วก
ไม่เคยเจอกันมาอย่างนี้นานมาก
กูจะอ้วกอยู่เนี่ยกูเห็นมึงกินกูจะอ้วกกูแน่นคอหมดแล้วเนี่ย
สำหรับคนเอเชียอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ เราก็จัดการมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี่ประมาณ38 ยูโรได้เมื่อกี้นับคร่าวๆไม่เกิน40แต่สภาพก็คือประมาณนี้เพราะชั้นใหญ่มาก กรุณาสั่งแต่พองาม <laughs> ดูก่อน ไม่ไหว โอ้ย <coughs> กับอ้วกอะไปดีกว่า ไปไหนต่อครับผม
เราไปในตัวเมืองดีกว่า ไปร้านนี้แหละแต่ไปในตัวเมืองใหญ่กว่าด้วย
อ่ะไป
เราจะได้ไปสูดอากาศนิดนึง
ไป แล้วตอนนี้นะครับเราก็ออกมาอยู่ด้านนอกของห้างแล้วนะครับ ลาโก้ครับลองมาดูข้างนอกเขามีอะไรให้เราซื้อบ้าง
แต่อร่อยนะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เมือง Constance ค่ะ
ไม่ใช่ครับถนนอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่แถวนี้
คนแถวนี้ค่ะ
พ่อดินก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพ่อดินไม่ได้อยู่ที่นี่พ่อดินอยู่สวิตบ้านเรา เดี๋ยววันหลังกลับสวิตแล้วเราค่อยคุยกัน นี่เที่ยวแบบนี้ที่ อยู่มาเกือบ15 วันแล้ว
ไม่ถึง200ยูโร
ไม่ถึง200 ยูโร ถ่ายรูปทุก10 เมตร
ไม่มีเวลาซื้อของ
<laughs> หันไปทีอ้าวมืดแล้ว แล้วก็ ถนนเส้นนี้ก็จะมีร้านพวกแบรนด์เนม อยู่หลายร้านเนาะอยู่ค่อนข้างจะร้านอย่างเช่น H&M ก็มีเหมือนในห้าง แล้วก็จะมี อะไรเนี่ยร้านอะไรวะเนี่ย อะไรนะ เนี่ย เยอะ เอาเผลอแป๊บเดียว หายไปไหนกันหมดแล้ว ตามไม่ทันแล้วสิ เปล่าหรอก แต่จริงๆอ่ะพ่อดินแอบหนีออกมาจากกลุ่ม เพื่อจะไปซื้อ กระเป๋าสุดพิเศษเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับ คุณแม่ชงโคครับ ลองดูสิว่านางจะชอบไหม <sighs> ขนลุกเลยใบหนึ่ง เชื่อ อย่างตื่นเต้น ซื้อลิปสติกอันหนึ่ง กับน้ำหอมขวดหนึ่ง ให้ตั้งแต่เหรียญสลึง <laughs> จนแบงค์5
มีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ผิวพรรณบำรุงผิวอะไรยังไงต้องดูอีกไหม
แต่ข้ามไปดูฝั่งนู้นไหม ร้านนู้นร้านใหญ่
อันนี้ร้านใหญ่กว่าไปด้วยนะ
อ่ะไปดูหน่อยไหนก็มาแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ ทำการซื้อของ Shopping มาอย่างเต็ม ถุงที่เรามีนะครับผม <sighs> น่าจะใกล้ได้เวลากลับแล้ว ก็สำหรับจริงๆแล้วที่นี่แบรนด์มันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ของก็ไม่ได้โหด ราคาไม่ได้โหดเหมือนในสวิตนะครับ ถ้าใครอยากจะมาซื้อของมา Shopping ก็มาที่ Constance นี้ได้สบายๆ เวลานั่งรถไฟมายังไงนะจากสวิต
จากสวิตก็ถ้าขึ้นจากไอสถานีหลักเลย แล้วก็ซื้อตั๋วมาลง Constance สำหรับคนที่ซื้อ Swiss Pass อะไรเงี้ยมันรวมอยู่แล้วก็ขึ้นมาได้เลย
ง่ายมา
แล้วก็มาลงที่ Constance สถานีรถไฟก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เมืองเก่าเมืองเก่าโซน
ง่าย อยู่ข้างเลย
Shopping ก็ข้ามถนนมาก็เจอเลย
ใช่ สบายๆ มีของเยอะแยะนะครับราคาก็เบาๆ
แต่เรื่อ งทำใช่เรื่องทำ tax refund เนี่ยไปหาข้อมูลจากที่อื่นนะ เพราะว่าไม่เคยซื้อเหมือนกัน
โอเค งั้นเดี๋ยว เราต้องไปขึ้นรถเมล์ที่เดิม
เราจะไปพาไปดู
อ๋อ ไปดูจุดไฮไลท์ก่อน ก็ไปดูจุดไฮไลท์แล้วเดี๋ยวกลับไปขึ้นรถเมล์ที่เดิมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละ เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรละ แค่เดินมาซื้อของ <laughs> ก็เลยอยากจะบอกให้ดูว่ามีที่ซื้อ
วันนี้มาซื้อของจริงๆใช่
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน โอเค งั้นสำหรับพ่อดินมาเที่ยว ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ช่องพ่อดินมาเที่ยวด้วยนะครับผม โอเค ที่กินที่เที่ยวพร้อม Constance กลับ ของเต็มเลยอะ กระเป๋าจะขาด ถุงจะขาด เอาอะไรเก็บใส่กระเป๋าบ้าง ลิปสติก ใส่ ลิปด้วย เนี่ยเป่าอะไรก็ไม่เอาเกะกะเอาครับ
อ้าย ว้าย
ไอ้นั้นเดาถูกเลยว่ามันต้องไปซื้อเดินไปซื้อกระเป๋า
เดี๋ยวนะซื้อ
เดินไปซื้อกระเป๋าให้ชมมันบอกแล้ว
เดี๋ยวซื้อรุ่นคลาสสิกด้วยไม่ลดราคานะรุ่นเนี้ย
สีนี้ชอบเลย
รุ่นนี้ไม่ลดราคานะ มาแล้วบอกแล้วพี่ไป ลงไปขี้หรือไปซื้อกระเป๋า
ไป ที่ด้วยซื้อกระเป๋าด้วย
ซื้อ เนี่ยว่าแล้วเห็นไหม ชอบไหมคะ อ๋อดาเนียลไม่เคยเซอร์ไพรส์แบบนี้กูเลย อยากได้อะไรต้องบอก พูดตรงๆ